กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ เย่ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Minecraft ครับทำไมผมถึงสร้างโลกใหม่ และทำไมเล่นในโหมดไม่มีชีวิต เพราะว่าวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการวาร์ปนะแบบ ค่อนข้างจะอันตรายอยู่ แต่ถ้าไม่อยากให้อันตรายเนี่ยทางเดียวคือเดินอะ โอเค วิธีก็ คือมันเป็นการวาร์ปง่ายๆนะแค่เรามี obsidian กับ ไฟแช็กเนี่ย ถามว่าเอามาทำไมทำประตู Nether ถ้า บางคนอาจจะไม่เคยรู้ว่า Nether มันเร็วกว่าโลกจริงตั้ง1,000บล็อก เฮ้ยคลิปบางคนเคยบอก เฮ้ยพี่คิโมจริงๆครับ ไม่เชื่อไปดูช่องของเต้เอ็กเซนไฟเออร์ นี่ อันนี้ผม game mode เลยเข้าไปได้เลยละ
ส่วนปัญหารักสามเศร้าเราสามคน
นะ ถ้าเราเดินไปทางเนี้ย
คราวนี้เป็นในส่วนของฝ่าย
1,000 บล็อกอะ
สองคนไปชอบผู้ชายคนเดียวกัน
เราจะสามารถวาร์ป
แล้วเหมือนกับนัดเคลียร์กันว่าเอาละไม่จบใช่ไหมอ่ะมาเจอกันหน่อยสิจะหยุดหรือว่าจะ
ถึง 1,000 ยังวะ
หรือยังไง นะมาเคลียร์กัน
น่าจะยังนะ โอเคกดไปต่อ
ทีนี้ ผู้หญิงคนหนึ่งปราศัยอาวุธปืนกราดยิงเลยปัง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 เจ็บไปหลายคนครับสำหรับเหตุการณ์นี้
โอ้ยแหลกแหลกแหลกโอ้ยแหลก
ดูอาจจะแปลกๆปกติเราจะได้ยินผู้ชายไปก่อเหตุแย่งสาวกันแต่อันนี้สาวมาแย่งผู้ชาย หลังจากการเคลียร์กันไม่ลงตัวนะฮะไล่กระสุนปืนบนรถเก๋งฮอนด้าซีวิคสีดำแล้วก็โตโยต้าสีดำเป็นรถกระบะ
ทำตรงนี้เลยนะ ชึบ
จอดอยู่หน้าสถานีตำรวจภูธรกำแพงแสน
ถ้ามันถึง 1,000 บล็อกอ่ะ มันจะสามารถ อะไรวะ
ที จนทำให้มีผู้บาดเจ็บ4 คน
มันจะ
ก่อนเกิดเหตุนางสาวอังคณาดังกล่าวก็ท้าทายนางสาวสาลินีสิงห์คำทางเฟซบุ๊กหลังมาเกี่ยวพันกรณีชู้สาวกับแฟนหนุ่มของตัวเองจนสุดท้ายไม่ลงตัวก็นัดเคลียร์
หนึ่ง
คุยกันบริเวณห้องเช่าแห่งหนึ่งที่อำเภอกำแพงแสนนครปฐม นางสาวอังคณาขณะเคลียร์ปัญหาก็มาพร้อมกับแฟนหนุ่มแล้วก็พวกรวม5 คนส่วนฝ่ายของนางสาวสาลินีคู่กรณีก็มาพร้อมกับแฟนใหม่5 คนเหมือนกัน มาตกลงเจรจากันสิ
นี่เห็นไหม
คุยกันไป
มันจะแตกต่างกันนะ
คุยกันไปคุยกันมาตกลงกันไม่ได้ นะคุยกันไม่จบ
ตอนแรกผมเกิดฝั่ง
เนี่ยก็เลยก่อเหตุทำร้ายร่างกายกันตะลุมบอลเลย
เนี่ย
ทั้งฝ่ามือฝ่าเท้าก็ต่อยตุ๊บตับตุ๊บตับกันอย่างนั้นล่ะสักพักเสียงปืนดังขึ้นมาปัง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 หลายนัดเลย
แถวๆเนี้ย นี่คือการวาร์ปแบบ
ฝ่ายของนางสาวสาลินีเจ็บไป 4 คน
เร็วที่สุดนะ
อังคณารับสารภาพว่าใช้อาวุธปืนพก้สั้นขนาด.38
โอ
ยิงใส่คู่กรณีเพื่อป้องกันตัว แต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อครับ
เป็นการวาร์ปแบบ
ก็เลยตั้งข้อหาไป
เร็วที่สุดนะ
เป็น พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะ
แทบไม่ถึง 1,000 บล็อก 100 บล็อกก็ได้นะ
ส่วนแฟนหนุ่ม และพวกหนีไปฮะ
มัน
เอาสิ
บอกแล้ว Nether มันเร็วกว่าในโลกจริง100
เคลียร์กันเพราะ
ถึง 1,000 บล็อกอะเรา จะจบคลิปของเราโดยการเผาป่าตรงนี้มั้ง
ตัวแล้วก็สอบปากคำผู้บาดเจ็บอยู่นะฮะ
โอเค รอให้มันเผาอะ แล้วก็จุดไฟแหลก จุดแรก
มันไม่รู้หรอกค่ะว่าความรักเวลามันจุกอกเนี่ย มันแก้ไขอะไรลำบากเหมือนกันนะคะสมหวังมันก็ดี
โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเท่านี้กันเนาะ เราก็แค่มาสอนการวาร์ปแบบเร็วมากนะ นี่คือเซตชุดเกราะของผมนะ ขาเกขาแก
ใจเย็นๆครับ ถึงแม้เขาจะทิ้งเราไป
โอ
ครับเขาทิ้งเราเพื่อให้เราได้ไปเจอคนที่ดีกว่า
เคก็บ๊ายบาย
มุมนี้